7 วิธีนี้ที่เป็นการชงนมที่ไม่ถูกต้องซึ่งไม่ดีกับลูกเราอย่างมากเลย วิธีแรกเลยนะคะ ก็คือคุณแม่ชงนมโดยการใส่น้ำมากจนเกินไป ส่งผลทำให้ลูกรับนมไม่พอลูกอิ่มน้ำทำให้เด็กเจริญเติบโตไม่ดีค่ะ ข้อที่2นะคะก็คือใส่นมมากจนเกินไป อยากให้ลูกโต อยากให้ลูกแข็งแรง ใส่นมเยอะๆ ใส่น้ำน้อยๆส่งผลต่อระบบย่อยและก็ระบบขับถ่ายของลูกนะคะ ข้อที่3ค่ะก็คือใช้น้ำขวดที่น้ำไม่ได้ผ่านการต้มสุกนะคะ มาชงนมให้ลูก คิดว่าน้ำที่เรากินสะอาดแล้วก็นำมาชงนมให้ลูกเลย อันนี้ไม่ควรอย่างยิ่ง ควรจะเป็นน้ำต้มสุกนะคะ ข้อที่4ค่ะก็คือนำนมที่ชงแล้วนะคะ ไปอุ่นไมโครเวฟหรือว่านำไปต้มนะคะ เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเพราะบางคนคิดว่านมก็อุ่นเหมือนกันแหละเอาชงในน้ำเย็นน้ำอุณหภูมิห้องก่อน น้ำไม่ต้องต้มก็ได้ เพราะชงเสร็จแล้วค่อยนำไปต้มหรือนำไปอุ่นไมโครเวฟก็ได้ ซึ่งเป็นวิธีการที่ไม่ถูกต้อง ต้องใช้น้ำต้มสุกที่เย็นแล้วมาชงนมนะคะ ข้อที่5ค่ะก็คือเขย่าขวดนมแบบขึ้นขึ้นลงลงอย่างรุนแรงนะทำให้เกิดฟองอากาศเยอะลูกกินเข้าไปก็ท้องอืดท้องเฟ้อเพราะฉะนั้นการเขย่าขวดนมหลังจากชงนมผสมกับน้ำแล้วเนี่ยให้หมุนเป็นวงกลมรอบๆนะคะ ข้อที่6นะคะก็คือกินนมไม่หมดแล้วตั้งทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องเกิน2ชั่วโมง โอกาสที่จะทำให้นมเสียนมได้รับเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียจากการผ่านการกินของลูกแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าชงนมแล้วลูกกินไม่หมด ควรที่จะรีบนำเข้าตู้เย็นเพื่อที่จะเก็บให้ลูกกินในมื้อถัดไป ถ้าลูกกินในมื้อถัดไปยังไม่หมด แนะนำว่าควรเอาทิ้ง ไม่ควรที่จะเก็บไว้ต่อ และข้อที่7นะคะก็คือมีคุณแม่บางคนบางท่านนะคะ เห็นว่าลูกกินดีใช้นมข้นหวานชงนมให้ลูกแทนนมผง อันนี้ไม่ควรอย่างยิ่ง เพราะนมข้นหวานนะคะ ไม่มีประโยชน์กับทารก ห้ามใช้เลี้ยงทารกโดยเด็ดขาด เพราะมีแค่รสชาติของความหวาน มีแค่รสชาติของน้ำตาลแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้น 7 วิธีนี้เป็นการชงนมที่ไม่ถูกวิธีไม่ส่งผลดีต่อลูกของคุณแม่นั่นเองค่ะ